มุมเดิมเลยวันนี้
สวัสดีค่ะ
มาส่งมาเซ เฮ้ยสวัสดีครับ
พอดีว่าจะเปิดร้านนะคะเราควร
น้องนะมาถูกร้านแล้วครับพี่เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเลยนะ <laughs> แน่ ยิ้มแบบนี้ ไม่เชื่อดินี่จะหาว่าพี่โมใช่ไหม
เปล่าค่ะ
นี่เลยน้องไม่ใช่นี่ชาแดงพรีเมียม ตัวนี้นะของมันต้องมีเว้ยไม่เข้มมากแต่ได้ใจ แน่ คุม หรือว่าจะเป็นตัวนี้ ชาเขียวพรีเมียมโอ้โหตัวนี้เขาตามหากันให้ฟักตัวนี้เนี่ยขาดไม่ได้ ไม่มีกลิ่นมะลิด้วยลูกค้าติดอย่างงี้นี่หรือว่าจะเป็นตัวนี้ อย่างโกโก้เนี่ย dark choc เข้มถึงใจนี่อย่าพูดว่าหาว่าโมนะนี่ลองไปอาทิตย์ก่อนนี่ยังขมคออยู่เลยแป๊บนึง ว่าแต่น้องเปิดร้านอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยว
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 บ้าไอ้กูว่าแล้ว